ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นายหลักเขตมุ่งสันติ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ถนนเสรีธิปัตย์ ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ 27 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,080 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 99 คน โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ บริหารสู่ความสำเร็จ โดยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา บนพื้นฐานความพอเพียง โดยมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษา ด้วยอนุบาลศีขรภูมิโมเดล นวัตกรรมสร้างสรรค์ การจัดการศึกษาได้มาตรฐาน ประสานชุมชน ดำรงตนความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนดคือ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรม PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการริเริ่มพัฒนา และร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายการเรียนรู้ กำหนดทิศทางการบริหารการจัดการศึกษา โดยศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด มีหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกิจกรรม Active Learning ให้ครูได้วิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศภายในและภายนอก เพื่อกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้จัดโครงสร้างการบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงาน และดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารการจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมือง ที่มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน มีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาดังนี้ 1. รู้จักนักเรียนรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านและประเมิน SDQ 2. คัดกรองนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มช่วยเหลือ 3. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ วันสุนทรภู่ วันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ วันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมกีฬาภายใน 4. แก้ปัญหาโดยการช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ นักเรียนยากจน ช่วยจัดหาทุนการศึกษา เช่น ทุนปัจจัยนักเรียนยากจน และทุนกสศ 5. การส่งต่อ การส่งต่อนักเรียนภายในภายนอกสำหรับโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ จะเป็นการส่งต่อภายใน หากมีปัญหาด้านพฤติกรรม ส่งต่อครูแนะแนว และครูฝ่ายปกครองกิจการนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูริเริ่มหรือพัฒนา สร้างสื่อนวัตกรรมหรือนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกิจกรรม Active Learning มีการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างเป็นระบบ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน มุ่งสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School สภาพปัญหา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีความระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลกระทบต่อการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ กระทรวงศึกษาจึงมีนโยบายการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความปลอดภัยของพื้นที่ ด้วยการจัดการเรียนการสอน 5 รูปแบบ ได้แก่ On-site On-air On-demand ออนไลน์ และ On-hand โรงเรียนจึงปรับเปลี่ยนและกำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสานทั้ง 5 รูปแบบ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ประชุม วางแผนและเตรียมการ ขั้นที่ 2 การให้ความรู้ในสิ่งที่ทำ ขั้นที่ 3 การปฏิบัติ ขั้นที่ 4 การสร้างขวัญและกำลังใจ ขั้นที่ 5 การประเมินผลผลิตของการทำงาน ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทายมีดังนี้ เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละ 80 ระดับปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย อังกฤษ และเลขคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละ 80 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีพื้นฐานการสื่อสารภาษาอังกฤษ เหมาะสมตามระดับชั้น ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้ทักษะชีวิต และทักษะการทำงานของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละ 80 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อ่านออกคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น มีพื้นฐานการสื่อสารภาษาอังกฤษ อยู่ในเหมาะสมตามระดับชั้น ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้ทักษะชีวิต และทักษะการทำงานของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนระดับชั้นป.1 มีค่าคะแนนเฉลี่ยการสอบ RT สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนระดับชั้นป.3 มีค่าคะแนนเฉลี่ยการสอบ NT สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนระดับชั้นป.6 มีค่าคะแนนเฉลี่ยการสอบ O-NET สูงกว่าระดับประเทศ เชิงคุณภาพ ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1. ความเป็นเลิศทางวิชาการ 2. สื่อสารสองภาษา 3. ล้ำหน้าทางความคิด 4. ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ 5. ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพครูในโรงเรียน ครูได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง จากผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1โดยนางสาวพุทธิดามืดทัพไทย ครูได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน จากผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1โดยนางลัดดาวันพรทิพย์ ครูมีทักษะการสอนแบบ Active Learning ทักษะวิชาการ ทักษะการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตรและการเรียนการสอน ครูมีการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ครูมีทักษะการทำงานเป็นทีม และมีความรักสามัคคีในองค์กร ครูมีความทุ่มเท เสียสละ และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับที่ 1 การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ระดับโรงเรียน SCQA ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีการพัฒนาหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียน ให้มีศักยภาพเป็นพลโลก มีทักษะความรู้ ความสามารถและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับเดียวกับมาตรฐานสากล สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ซึ่งความสำเร็จขั้นสุดท้ายของโรงเรียนมาตรฐานสากล คือคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทองแดง ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2564 เรื่องการบริหารโดยใช้อนุบาลศีขรภูมิโมเดล รูปแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ